สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาทำความรู้จักดาวบาปเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ซึ่งก็เป็น ดาวบาปเคราะห์ที่สำคัญ นะครับ จริงแล้วดาวราหูเนี่ย ซึ่งเป็นดาวที่เรากำลังจะพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ย ไม่ใช่ดาวนะครับ เป็นจุดสมมุติเพียงแต่ว่ามันมีอิทธิพลเหมือนกับเป็นดาวดวงหนึ่ง ไม่ต่างจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์คือให้โทษนะครับ มัวเมาทายราหู นี่ก็แสดงถึง ความหมายของราหูนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกับ มัวเมา นะครับ ราหูเนี่ยเป็นจุดตัดเกิดจากจุดตัดของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็วงโคจรของดวงจันทร์รอบโลก สองดวงนี้ เอ่อ สองวงโคจรนี้ มันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกัน มันทำมุมเอียงเข้าหากัน ห้า องศานะครับ ทำให้เกิดจุดตัด ขึ้นมา สองจุด จุดทางด้านทิศเหนือก็คือราหู ลักษณะนิสัยของคนที่ได้รับอิทธิพลจากราหูนะครับ ก็คือ การหลงผิด โมหจริต ก็คือความหลงนั่นเอง นะครับ ง่ายๆหยาบๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีพิธีรีตองนะครับ ง่ายๆ มั่วๆนะครับ นี่ก็คือ ไม่ค่อย อมี ความละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับ มันจะเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวง การฉ้อโกง นะครับ หรือว่าเป็นความมืด หรือโชคดีแบบฟลุก สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับราหูก็คือคาสิโน สถานบันเทิง คาเฟ่ ผับ ตลาดหุ้น พวกอาชีพนะครับ ก็มีพวกนักพนัน พวกขี้เมา นักเก็งกำไร สิบแปดมงกุฎ หรือว่าม็อบนะครับ ม็อบนี่ก็เป็นราหูเหมือนกัน ต่อไปก็มาดูการโคจรของราหูนะครับ คือราหูเนี่ยจะมีการโคจร ตามภาพเนี่ยนะครับ เป็นการโคจร ตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็มีเฉพาะราหูกับเกตเท่านั้น นะครับ ที่โคจรแบบนี้ นะครับ สวนทางกับดาวอื่นๆนะครับ เลขแปดเนี่ยราหูนะครับ ที่ถ้ากรณีที่เป็นดาวอื่น ยกเว้นราหูกับเกตนะครับ ดาวอื่นทุกดวงเลย นะครับ ที่เหลือ มีการโคจร ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้สำหรับดาวอื่นทุกดวงนะครับ ยกเว้นราหูกับเกต โคจรทวนเข็มนาฬิกา ต่อไปนะครับจะมาดู ดวงตัวอย่าง จะให้ดูดวงของโป๊ปธนวัฒน์นะครับซึ่งเป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงนะครับ ราหูของโป๊ปเนี่ยอยู่ที่ราศีเมถุนสิบองศาสามสิบลิบดา นะครับ แล้วก็เล็งกันกับอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ราหูเลขแปดอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับเล็งกันนะครับ ผลก็คืออาทิตย์เสียนะครับ เป็นการเล็งที่คลาดเคลื่อนเพียงหนึ่งองศาเท่านั้นเอง นะครับอาทิตย์เสียเพราะว่าอาทิตย์กับราหูมันไม่ถูกกัน ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ให้โทษพอมาอยู่ในมุมเล็งเข้าเนี่ยมันก็ให้โทษอาทิตย์และมุมเล็งเนี่ยผลของการให้โทษเนี่ยจะรุนแรงซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอาทิตย์ก็เสียพออาทิตย์เสียก็กลายเป็นว่า จะ ไม่สามารถที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้นะครับ การประสบความสำเร็จ สูงๆเนี่ย ก็เกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งมันสวนทางกับความจริงใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เป็นเพราะว่าในดวงนี้เนี่ยมีดาวอื่นมาช่วยนะครับ ก็คือดาวเสาร์นั่นเองดาวเสาร์ช่วยได้ถ้าราหูให้โทษ ดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยนะครับเพราะเสาร์กับราหูทำมุมตรีโกณกัน คาดเคลื่อนหนึ่งองศาสามสิบสี่ลิบดานะครับก็เล็กน้อยมาก พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับราหูดวงนี้นะครับที่เป็นดาวให้โทษอยู่เนี่ยพอได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์หรือว่าได้รับกระแสจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกันเนี่ย นะครับทำให้ดาวราหูเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีเสาร์ก็เช่นกันเสาร์ก็เปลี่ยนจากร้ายเป็นดีนะครับราหูเล็งอาทิตย์ จากแทนที่จะให้โทษเนี่ยก็กลายเป็นให้คุณ อาทิตย์ดวงนี้ยังได้รับผลดีจากดาวเสาร์ไปโยกหลังอีกดวงหนึ่งซึ่งเป็นเสาร์ที่ดีเหมือนกันเพราะสัมพันธ์ถึงกันอยู่กับราหูเพราะอาทิตย์ดวงนี้จึงเด่นมากอันนี้จึงเป็นผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็นว่าราหูเนี่ยเปลี่ยนจากดาวร้ายเป็นดาวดีให้คุณอาทิตย์ ทำให้ สามารถที่จะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดีแต่ต้องบอกอย่างนี้อีกนะครับว่า ในทางโหราศาสตร์เนี่ยโหรท่านมักจะ เตือนว่า ราหูเนี่ย นะครับยังไงก็คือดาวร้ายดาวบาปเคราะห์นะครับแม้ว่าในกรณีนี้จะให้คุณแต่ว่า ก็ต้องระวังไว้บ้างเหมือนกันมันอาจจะมีอยู่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ที่เจอราหูให้โทษขึ้นมานะครับก็หมายถึงว่าทำให้อาทิตย์เนี่ยต้องเสื่อมไป เพื่อมีเรื่องมีราวไม่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นั่นคือราหูให้โทษแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับกรณีของโป๊ปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าราหูเนี่ยให้คุณ ก็ลองดูนะครับ ลองเช็คดวงตัวเองดูนะครับ ถ้าใครมีเสาร์กับราหู สัมพันธ์ถึงกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมให้คุณหรือมุมให้โทษก็ตาม ให้โทษก็ได้นะครับ มันจะแปรสภาพทั้งสองดวงเนี่ย ดาวทั้งคู่เนี่ยนะครับ จากดาวที่เสียเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะครับ เพราะ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับสำหรับคนที่มีราหูกับเสาร์มีความสัมพันธ์ถึงกันแบบนี้ ซึ่งเท่าที่เห็นมานะครับ มันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ มีมีเยอะเลย มีหลายคนเลยนะครับ ที่เสาร์กับราหูเนี่ยสัมพันธ์ถึงกัน ในมุมใดมุมหนึ่ง ดาวราหูเนี่ยนอกจากจะมีในโหราศาสตร์ไทยแล้ว ในโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็มีดาวราหูเช่นกันนะครับ เป็นราหูแบบเดียวกันดวงเดียวกัน แต่โหราศาสตร์สากลไม่มี ส่วนโหราศาสตร์ยูเรเนียนที่มีราหูเนี่ย แต่ก็ไม่ได้พูดถึงความเป็นคู่มิตรของเสาร์กับราหู ก็มีแต่โหราศาสตร์ไทยเท่านั้นนะครับ ที่ ยกให้ราหูกับเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกัน ต่อไปก็มาดูสิ่งที่ เราเรียกกันว่าราหูค้นทรัพย์นะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง ราหูค้นทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็จะสมมุติดวงตัวอย่างขึ้นมา ดวงหนึ่งนะครับ มีลัคนา สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ ลัคนาเนี่ยเราถือว่าเป็นภพที่หนึ่งเพราะราศีที่ลัคนาตั้งอยู่เนี่ยถือว่าเป็นภพที่หนึ่ง แล้วก็ภพที่สองก็คือราศีถัดมานะครับ ภพที่สองคือภพกดุมภะนะครับหรือว่าภพที่เกี่ยวข้องกับ การเงินภพกดุมภะก็ตรงกับราศี กันนะครับในกรณีที่ลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ แล้วในภพกดุมภะถ้าเกิดมีราหูแปดเข้ามาตั้งอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ก็คือมีผลเสียต่อการเงินนะครับการเงินเสียหายเก็บเงินหรือทรัพย์สินไม่ได้ มีปัญหาทางการเงิน ราหูเป็นดาวร้ายนะครับดาวที่ไม่ดี เมื่อเข้ามาอยู่ในภพการเงินมันก็บ่อนทำลายการเงินของเจ้าชะตา แบบนี้เราถือว่ามันไม่เป็นผลดี ดูอีกตัวอย่าง ถ้าเกิด สมมตินะครับลัคนามาอยู่ที่ราศีมีนบ้างนะครับ ที่ภพกดุมภะก็ย้ายนะครับย้ายที่นะครับไปตามลัคนา ก็ยังเป็นภพที่สองจากลัคนาเหมือนเดิมแต่ที่มันจะตรงกับราศีเมษนะครับ ถ้าใครมีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนแบบตามรูปนี้นะครับแล้วก็มีราหูเข้ามาอยู่ในราศีเมษแบบนี้เนี่ยอันนี้เราก็เรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะครับก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ความเสียหายก็มีผลต่อมีผลไม่ดีต่อการเงิน ที่มาดู ราหูค้นทรัพย์ในฐานะที่มันเป็นดาวจร นะครับ ก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราหูโคจรในราศีพฤษภ สีเขียวนี่คือราศีพฤษภนะครับ เลขแปด ก็คือราหูจร สังเกตว่าเป็นตัวเลขอาราบิกแล้วก็อยู่วงนอกแบบนี้เราเรียกว่าเป็นราหูจร ราหูเข้ามาอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็โดยปกติก็จะอยู่ประมาณปีครึ่งนะครับในแต่ละราศี ทีนี้ มันจะทำหน้าที่เป็นราหูค้นทรัพย์กับดวงของใครบ้าง มันก็จะต้องเป็นดวงของคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษถูกไหมครับ เพราะ ถ้าลัคนาอยู่ราศีเมษราศีพฤษภก็คือภพกดุมภะ แล้วราหูจรก็ จรโคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะ คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ย ก็จะต้องระวังในเรื่องการเงินเป็นพิเศษ ในช่วงที่ราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภ นะครับ เพราะว่า ราหูกำลังทำหน้าที่เป็นราหูค้นทรัพย์อยู่ในดวงของท่านอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ดาวราหูอีกดวงที่วาดขึ้นมาบนรูปเนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรเลขแปดเนี่ยนะครับ เลขแปดไทยเนี่ย อันนี้คือราหูในดวงเดิมนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าราหูมันมีสองดวงนะ คือ ราหูเดิมกับราหูจร เขียนต่างกันนะครับ เป็นเลขไทยกับเลขอาราบิก แล้วก็ตั้งอยู่ในวงนอกกับวงกลมกับวงใน ถ้าวงในก็คือราหูเดิมในดวงวันเกิด ทีนี้ต้องระวังอะไรบ้าง สำหรับคนที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษนะครับ ระวังทรัพย์สินเงินทองเสียหายนะครับ ระวังเรื่องการหลอกลวงการฉ้อโกง ราหูมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่ การหลอกลวง การฉ้อโกงอะไรเงี้ย นะ อาจจะเจอเรื่องของ เอ่อถูกโกงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือใครมาหลอกให้เสียเงิน แต่ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ให้โทษกับทุกคนนะ มันให้โทษกับคนเป็นส่วนใหญ่ที่ลัคนาอยู่ราศีเมษ แต่บางคนนะครับ พวกที่อยู่ราศีเมษนี่แหละ ลัคนาราศีเมษนี่แหละ เจอราหูให้คุณก็มีนะครับ โดยเฉพาะเช่นยกตัวอย่างนะครับ เช่นคนที่มี ดาวเสาร์เจ็ดเนี่ย ตั้งอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ เพราะ พอราหู จรเนี่ยนะครับ พอราหูจรโคจรเข้ามา ในราศีพฤษภเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าราหูเข้ามาทับดาวเสาร์คู่มิตรเข้าไป ก็คือดาวเสาร์ก็จะได้ คู่มิตร ซึ่งมันมาทับกันที่ภพการเงิน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นผลดีเกี่ยวข้องการเงิน นะครับ ก็สังเกตองศานิดหนึ่งนะครับ ให้ ราหูจรเนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับเสาเดิมเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ ท่านผู้นั้นเนี่ยจะมีโชคดีทางการเงินได้ อันนี้เป็นอิทธิพลของราหูนะครับที่เราเรียกว่า ราหูค้นทรัพย์ ต่อไปก็เป็นตำแหน่ง หรือว่าราศีที่ เป็นราศีที่ดีสำหรับราหู ราหูจะเป็นเกษตรที่ราศีกุม เป็นอุด ที่ราศีพิจิก เป็นมหาจักรที่ราศีมังกร เป็นราชาโชคที่ราศีตุล นะครับ ต่อไปดูราศีที่ไม่ดีบ้าง เป็นประที่ราศีสิงห์ สังเกตว่าตรงข้ามกับราศีกุมที่เป็นเกษตรนะครับ เป็นนิดนิดนี่ก็ตรงข้ามกับอุดนะครับเป็นนิดที่ราศีพฤษภ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืมพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ